ถ้าคุณชอบรถสวยปีใหม่ไมล์น้อย คลิปนี้คุณห้ามพลาด คลิปทุกจุดเหมือนเดิมที่เรา 11 Superbike ครับ สวัสดีครับ 11 Superbike ครับ ยังอยู่กับรถสวยเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับสุดหล่อจากแดนประเทศอังกฤษนะครับ กับ Triumph Bonneville T120 นะครับ คันนี้เป็นสี Matte Color หล่อๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุล้มชน 100%นะครับ และคันนี้ยังวิ่งมาเพียงแค่ 2,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เหมือนกับได้รถป้ายแดงไปก็ว่าได้นะครับ ครับ คันนี้ใส่อุปกรณ์ตกแต่งและ protect มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด เดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อนดีกว่า เหมือนรถใหม่เลย ว้าว เดี๋ยวดูรีวิวรอบคันกันก่อนดีกว่าที่เรา11 Superbike ครับ
หล่อลงตัวไปกับหนุ่มอังกฤษอีกคันกับ Triumph Bonneville T120 Black และคันนี้เป็นสี Matte Color หล่อๆที่ไม่มีอุบัติเหตุล้มชน 100% ที่มาพร้อมของแต่งครบ ไฟหน้าจะเป็น Daytime Running Light เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะเป็น Euro ไฟให้เรียบร้อยแล้ว ล้ออลูมิเนียมพร้อมกับปั๊มเบรกจาก Brembo มั่นใจทุกการขับขี่จริงๆ การ์ดหม้อน้ำติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อม skid plate กันแคลงใต้เครื่องรวมถึง X ไปแล้วก็ crash bar นะครับ ครบถ้วนจริงๆ เครื่องยนต์เนียนกริบไม่มีแกะถอดใดๆ ไม่มีริ้วรอยใดๆนะครับ สีถังจะเป็นสี two-tone 2 สีนะครับ matte black ตัดกับ matte graphite นะครับหล่อๆ ติดตั้งตัวเสริมตุ๊กตาแฮนด์แต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมสติกเกอร์คำเตือนหลังถังน้ำมันก็ยังอยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์ 1,200 cc แบบ High Torque นะครับ โซ่จะเป็นของแต่ง RK ดำหมุดทองรวมถึงสเตอร์ Super Sprocket นะครับหล่อๆเลย สีเบาะจะเป็นสีคอนยักหล่อๆจากโรงงานเลยนะครับ พร้อมขับขี่จริง ๆ มาทางด้านฝั่งนี้เนียนกริบไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น ฝาข้างจะเขียน Bonneville T120 Black ชัดเจนนะครับ แต่ติดตั้งเป็นของแต่งมาให้แล้ว พร้อมโหมดการขับขี่ 2 โหมดนะครับ ที่สุดนะครับ เลขไมล์เพียง 2,200 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อที่เรา 11 Superbike ได้เลยนะครับ
ไงกันบ้างครับ กับการรีวิวของเราก็สวยกริบแบบป้ายแดงจริง ๆ นะครับ Bonneville T120 คันนี้ปี 2021 นะครับ มาพร้อมกับสี matte color แบบ two-tone หล่อๆ แบบนี้นะครับ และที่สำคัญไมล์น้อยมากนะครับ สวยจริง ๆ นะครับ เพียง 459,000 บาทเท่านั้นเอง หรือจะเลือกจัดไฟแนนซ์ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 69,000 บาท เป็นเจ้าของง่ายๆได้ทั่วประเทศไทย ถ้าเพื่อนพี่ๆชอบนะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ สวยกริบยืนหนึ่งแน่นอนสภาพป้ายแดงต้องที่เรา11 Superbike นะครับ